พบกันอีกแล้วครับพี่น้องทุกท่าน อุกฤษฏ์ ทรัพย์มีสวัสดีครับผมนะฮะวันนี้ก็ จะนำพาพี่น้องทุกท่านมาอัปเดตสถานการณ์ ของต้นโมกนะครับที่ผมขุดมา นำลงปลูกในภาชนะไว้ ระยะเวลาผ่านไปก็หนึ่งเดือนเศษๆนะครับ กายภาพการเปลี่ยนแปลงของเขาก็ เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี แต่ผมอยากจะแบ่งปันตรงนี้นิดนึงครับผมก็เพิ่งเคยเจออันนี้คือสภาพด้านหลัง บ้านพักอาศัยที่ผมอยู่นะฮะด้านบนนี้ก็จะเป็น ชายคา นะครับ เวลาฝนตกลงมานะฮะ น้ำมันลงมา เต็มเต็ม นะครับก็ จะทำให้กิ่งไม้ที่มันแตกออกมาใหม่เนี่ยเกิดความเสียหายได้ นะครับแต่สิ่งที่ผมเจอนะครับผมก็เพิ่งเพิ่งเจอนี่แหละนะครับอยากจะแบ่งปัน มาดูสภาพต้นไม้ครับ เนี่ย แต่ กิ่งก้านสาขาออกมาเต็มเลยทีเดียว แต่นี่ครับที่ผมอยากจะแบ่งปัน ไม่แน่ใจว่าพี่น้องทุกท่านเจอเหมือนผมปะนะ นี่ดู นี่ นี่คือใบไม้ที่มันแหว่งมันขาด นี่ นะครับ นี่ก็อีก เนี่ยครับ นี่ ที่แหว่งขาดตรงนี้ไม่ใช่หนอนหรืออะไรนะฮะ <laughs> มันเป็นน้ำฝน นะครับเม็ดฝนนี่แหละนะครับมาโดนไอ้วันที่ฝนตกใหญ่วันแรกที่ ตกหยุดแล้วอ่ะผมก็เดินมาดูต้นไม้ว่าเสียหายอะไรบ้าง ตอนนั้นมันก็เปียกชุ่มโชกอยู่ผมก็ไม่ได้ถ่าย ก็รอให้มันแห้งก่อน เนี่ยนะครับใบขาดเลย นะครับ แต่ต้นไม้ก็ไม่ได้ตายอะไรแล้วหรอก เดี๋ยววันนี้ก็จะ <coughs> นำพา หนึ่งในสามต้นนี้หรือทั้งสามต้นนี้ นะครับยังจำกันได้ไหมเนี่ย นะครับสภาพ ตอที่ผมขุดมาเนี่ย นะครับ กำมังดำกำมังสีแดงกำมังสีชมพู นะครับ เนี่ยกำมังสีชมพูลูกนี้ นะครับเป็นตอที่โคนผาย นะถือว่าสวยที่สุดที่ผมเคยแบ่งปันไว้ นะครับ กิ่งออกมาเยอะแยะเลยเดี๋ยวว่าจะลอง คัดกิ่งเขาดู ไป ยกไปก่อนดีกว่านะครับพี่น้องทุกท่าน ครับผมนำมาถึงโต๊ะจานหมุนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับต้นโมก นะกะละมังสีชมพูนะฮะ กายภาพเขาก็จะเป็นอย่างนี้ โอ้ยพื้นที่ผมก็น้อยซะเหลือเกินนะฮะก็ต้องขออภัยนะครับพี่น้องท่านบางทีมันก็ย้อนแสงนิดนึง นะครับเนื่องจากว่าพื้นที่ที่ผมทำงานเนี่ยมัน จำกัดจริงๆ นะฮะถ้ามาทางนี้ก็จะนะมืดๆย้อนๆแสง อันนี้คือต้นแรกนะครับที่ ได้ขุดมานะครับผมก็จัดกิ่งไว้ก่อนนู้นแล้วที่แบ่งปัน นะครับก็รอเขาเติบโต สร้างเต้ากิ่งก่อน นะครับ รอใช้เวลาคำว่ารอ รอเท่านั้น <laughs> เดี๋ยวต้นนี้ ผมก็จะทำการ คัดกิ่งเขาในลำดับถัดไปเดี๋ยวผมจะต้อง เลือก นะครับ จุดหมายที่ดีที่สุดอืมเออแล้วผมจะส่ายกล้องทำไมเนี่ย เดี๋ยวพี่น้องทุกท่านก็ลายตายิ่งมืดๆอยู่ด้วยเนาะ ขออภัยนะครับพี่น้องทุกท่านอ่ะลงมือทำเลยดีกว่าอย่าพูดเยอะนะครับอุกิจเอ้ย ครับผมนะฮะหลังจากใช้เวลาอยู่ครู่ใหญ่ๆนะครับผมก็ได้ทำการคัดเลือกนะครับกิ่งของ ต้นโมกนะครับต้นนี้นี่กระถางสีชมพู นะครับ คัดกิ่งไว้คร่าวๆนะครับ ให้กระจายรอบทั่วทิศทางนะครับ จุดประสงค์นะครับก็คือจะทำเป็นต้น สูงๆแหละนะครับสำหรับต้นนี้ ส่วนอีกต้นหนึ่งนะครับกระมังสีแดง นะครับก็ได้มีการ คัดกิ่งไว้เช่นเดียวกันแหละ นะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับให้ดูคร่าวๆ กิ่งมันยังไม่โตฮะคือผมต้องการเลี้ยงเต้ากิ่งก่อน นะครับ ทีนี้ มาเหลืออีกหนึ่งกระถาง ก็คือกระถางสีดำ นะฮะ ก็คัดกิ่งแล้วแหละแต่ว่า ดูแล้วส่วนตัวผมเนี่ยมัน ไม่ค่อย เท่าไหร่นะมันมีติดซากด้วยเนี่ย โคนเขาก็จะเป็นลักษณะโคนคู่ กิ่งก็จะประมาณนี้ เดี๋ยว ตัดสินใจนะครับเปลี่ยนทรงใหม่ จะทำแบบ เตี้ยๆดูบ้าง นะครับพี่น้องทุกท่านมา ลงมือทำเลยดีกว่านะครับ ครับผมนะหลังจาก ตัดนะครับ ลำต้นกิ่งยาวๆออกนะครับสามลำด้วยกัน นะครับสภาพของเขาก็จะ เหลือเป็นแบบนี้ นะครับพี่น้องทุกท่าน นะฮะปาดหัวเขียง นะครับ ทา น้ำยาเร่งเปลือกไม้นะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ในขณะเดียวกันนะครับ <coughs> ถ้าเกิดว่าผมรอ ตาไม้แตกมาใหม่ มันก็อาจจะไม่ตรงตำแหน่ง นะครับผมก็เลยใช้วิธีการ เสียบกิ่ง นะครับ เป็นกิ่ง โมกหนูลา เป็นกิ่งโมกหนูลา เลือกลักษณะกิ่งมาเป็น เนี่ยครับ เป็นตัว Y แล้วก็เสียบ ลงไป ทางด้านนี้ก็เหมือนกัน นี่ครับ นี่คือ การ ดัดแปลงไม้ <laughs> ผมก็เพิ่งเคยทำนะเนี่ยไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่านะ ก็ต้องลุ้นกันแหละนะครับพี่น้องทุกท่านว่า ผลงานภายหน้ามันจะเป็นเช่นไร นะเดี๋ยวลำดับต่อไปเนี่ยผมก็ จะต้อง จุดนี้ ที่เสียบ ก็จะคลุมด้วย ถุงพลาสติกเพื่อเป็นการควบแน่นเขา นะเป็นการ เร่งให้เขาติดเร็วขึ้น อันนี้ก็ ครูพักลักจำมาไปดูงานมา <laughs> แล้วก็มาลงมือทำนี่แหละครับพี่น้องอืมผมก็ลุ้นของผมนี่แหละว่าติดไหมติดไหมเนี่ยเออ อ่ะ เดี๋ยวขอเวลา คุมถุงแป๊บหนึ่ง นะครับ แล้วก็ทำการคลุมถุงหัวตอนะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ วิธีการคลุมถุงของผมเนี่ยผมก็ใช้ ถุงพลาสติกถุงแกงเรานี่แหละฮะนี่ สังเกตตรงก้นถุงนะครับผม ไม่ให้ถุงมันฟิบนะ มันแฟบลงไปก็คือผมใช้วิธีการปิ้นกลับ นะครับปิ้นกลับถุงมันก็จะทำให้เกิดการ พองๆนิดหนึ่งแล้วผมก็ สวมลงไป นะครับสวมเสร็จปุ๊บผมก็ใช้ ยางใน มอเตอร์ไซค์นะครับตัดเป็นเส้นๆนี่เป็นเส้นยาง นะครับมัด หัวต่อ รัดให้แน่น เอ่อพอดีตรงจุดนี้นี่ มันมี ร่องของไม้นะครับผมก็ใช้ เอ่อเป็นลักษณะ แผ่นโฟมหุ้มท่อแอร์นะครับนิ่มๆนะครับยัดเข้าไป นะครับ ครับเพื่อปิดช่องว่างแล้วก็ ใช้ยางยางใน จักรยานมอเตอร์ไซค์เนี่ยครับมัดตึงให้แน่น นะครับหัวตอนนี้ก็เช่นเดียวกัน นะครับวิธีการเดียวกันกับถุงสวมแล้วก็ รัดอยู่ใต้ หัวตอแผลมัดนะครับ ตอนนี้ก็ มันบังคับให้เล่นแบบนี้แหละนะครับ ความสูงของตอก็ประมาณหนึ่งคืบ นี่หนึ่งคืบประมาณนี้ ถ้าเทียบกับ กรรไกรขาวแดงก็จะนี่ประมาณนี้เลย เนี่ยครับประมาณนี้ ก็ต้อง ติดตามผลงานไป อีกยาวๆนะครับ ว่าการเสียบกิ่งนี้นะครับ ผลลัพธ์จะเป็นเช่นไร ในลำดับต่อไปก็ สามารถรดน้ำได้ปกตินะครับ แต่ว่าต้อง จัดเก็บนะครับ ภาชนะปลูกตอนนี้ไว้ในที่ร่ม นะครับ ให้แผลติดเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยแข็งแรงแล้วก็ ค่อยเลี้ยงกันตามปกตินำออกแดดออกอะไรได้ประมาณนี้นะครับ แต่เบื้องต้นฟูมฟักเข้าในที่ร่มก่อน นะครับ ก็ฝากผลงานตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ พี่น้องทุกท่าน ถ้าใครมีตอไม้นะครับ ตอโมกหรืออะไรเงี้ยก็ลองนำมาเล่นกันดูนะครับ สร้างไม้สวยๆไปด้วยกัน ส่วนอุกฤษนี่ก็ ตอนนี้เป็นตอแรกที่ลองทำ ลุ้นกันในลำดับต่อไปว่า จะรอดหรือจะร่วง เอาละครับ เรื่องราววันนี้ที่นำเสนอแบ่งปันภาพรวมๆในเรื่องของการทำโมก บอนไซก็ขอจบลงไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในโอกาสต่อไป ทีนี้อุกิจเอ่ยคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับผม